ก่อนเข้าโครงการเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเราใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งมีเงินเดือนกินก็ใช้ทุกๆเดือนถามว่าเราติดลบไหมเราติดลบแต่อาจจะไม่รู้ตัวว่าติดลบเยอะขนาดนี้หนี้สินที่เรามีมันมาจากไหนทั้งๆที่แต่ละเดือนเราก็มีเงินไปผ่อนเขาอยู่ทุกเดือนไม่เคยมีเครดิตเสียเลยเริ่มมีหนี้สินก็ตั้งแต่ประมาณสักปีห้าหกจนถึงปัจจุบันมันก็ยังไม่หมดไป
ก็มีเรื่องอาชีพที่ใฝ่ฝันไว้คือการปลูกผักแต่เป็นแค่ plan เท่านั้นไม่ได้มีการคิดจะลงมือทำอ้างปัญหาความรู้ไม่มีเงินลงทุนไม่มีเวลาไม่ได้ไม่มีใครสอนผัดวันประกันพรุ่งมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันก่อนเข้าโครงการ
เราเป็นหนึ่งในเครือของไทยซัมมิทกรุ๊ปแน่นอนว่าเรามีสโลแกนคือก่อนที่เราจะสร้างชิ้นงานต้องสร้างคนก่อนแล้วก็มีการเตรียมตัวเกษียณแต่ว่าไม่เต็มรูปแบบเราทำมา สิบสอง ปี สร้างองค์กรแห่งความสุขด้วยรูปแบบของเราเองเนื่องจากเราเห็นว่าพนักงานเกษียณของเราเวลาเกษียณแล้วไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบเท่าไหร่จะมีปัญหาเรื่องของเกษียณแล้วมีหนี้สินติดตัวแล้วเราก็ถามเขาว่าแล้วเกษียณจะทำอะไรต่อเขาก็ตอบแบบตรงไปตรงมาคือก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาดาบหน้ามันก็ทำให้เราสะท้อนว่าเขาอยู่กับเรามาถึง ยี่สิบ กว่าปีเราคิดว่าเราดูแลดีแล้วแต่จริงๆแล้วยังไม่ใช่เลยมันก็เลยทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่งจนมาพบกับโครงการเกษียณสู้ต่อทำให้เรามีแนวทางที่ชัดเจนในการที่จะเดินในเรื่องของการเตรียมตัวให้พนักงานก่อนเกษียณได้อย่างมีคุณภาพ
โครงการเกษียณสู้ต่อเป็นความคิดริเริ่มของมูลนิธิโดยการสนับสนุนของสสสเพื่อช่วยตอบโจทย์สำคัญที่ประเทศไทยนี่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุ มุ่งเน้นไปที่การเตรียมพนักงานที่อยู่ในสถานประกอบการเข้าสู่การเกษียณให้มีความพร้อมมากขึ้น จากการสำรวจของเราเนี่ยพบว่าพนักงาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าตัวเองมีความจำเป็นต้องหารายได้หลังจากเกษียณงานไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้เนี่ยยังมีหนี้ต้องผ่อนใช้ แล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีคนที่พึ่งพาเขาอยู่เนี่ย หนึ่งถึงสอง คน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เคยได้รับการเตรียมเกษียณมาก่อนเลย การเตรียมเกษียณเนี่ยมันเป็นมาราธอนส่วนบุคคลของแต่ละคนเลย ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาเตรียมการ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี โครงการเกษียณสู้ต่อจึงถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อให้พนักงานสามารถที่จะเริ่มต้นการเตรียมการเกษียณด้วยความพร้อมและก็มีพลัง แต่ในการเตรียมเกษียณมันไม่ใช่ง่ายๆแค่คิด เพราะฉะนั้นทั้งความรู้ความเข้าใจก็มีความจำเป็น แล้วก็การที่มีเพื่อนร่วมทางที่จะช่วยให้มีพลังในการเดินไปข้างหน้านี่ก็มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นในโครงการเกษียณสู้ต่อเราเลยออกแบบมาให้พนักงานมีเพื่อนร่วมทาง สี่ คนด้วยกัน จะมีพี่เลี้ยงการเงินเป็นเพื่อนร่วมทางคนแรก มีพี่เลี้ยงสุขภาพเป็นเพื่อนร่วมทางคนที่สอง แล้วก็มีพี่เลี้ยงสร้างอาชีพเป็นเพื่อนร่วมทางคนที่สาม แต่มีเพียงพี่เลี้ยงที่มีความชำนาญการสามด้านไม่เพียงพอ เรามีคนที่เรียกว่าโค้ชเกษียณสู้ต่อที่ช่วยเติมพลังให้มีความสามารถในการก้าวเดินไปไกลๆยาวๆได้ เป็นการเตรียมเกษียณอย่างมีความมุ่งมั่น มีเป้าหมาย
โครงการเกษียณสู้ต่อมีที่ปรึกษาด้านการเงินมาให้ด้วย เหมือนกับมีคนคอยบอกคอยแนะนำคอยชักจูงให้พนักงานได้แสดงศักยภาพในการดูแลการเงินได้ด้วยตัวเองออกมาอย่างเป็นระบบมาก ทั้งการปลดหนี้แล้วก็การออมเงิน
มีเพื่อนพนักงานประมาณเกือบ แปดสิบ ชีวิตนะคะในรุ่นที่หนึ่ง เป็นการนัดคุยออนไลน์ทั้งหมดเลยค่ะ ในลักษณะของการพูดคุย หนึ่ง เคสเนี่ยประมาณ สาม ครั้ง เราจะมีการชวนกันดูสถานการณ์ที่เป็นภาพรวมของแต่ละคน ซึ่งจะดูทั้งในส่วนของรายได้ที่มีทรัพย์สินที่มี แล้วก็ภาระหนี้สิน ภาระค่าใช้จ่าย ถ้าจะจัดการตัวเอง เราจะต้องมีการวางแผนยังไง ก็จะเป็นการพูดคุย แล้วก็ให้เครื่องมือในแง่ของการไปทำงาน พี่เลี้ยงจะทำหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมทางที่จะทำให้เขาได้เกิดความสบายใจ ขณะเดียวกันก็คือว่าร่วมกันหาทางออกที่จะทำให้หนี้สินหรือในส่วนของค่าใช้จ่ายที่มีอยู่ลดน้อยลงค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของตัวเองที่เห็นชัดๆเลยนะ ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับหนี้สิน หนี้สินของตัวเองที่มีอยู่สามารถหดหายไป และมีระยะเวลาหมดที่แน่นอน เราสามารถทำให้หนี้สินหมดตรงนี้ได้ด้วยตัวเราเอง คือวินัยของเรา ก็คือต้องไม่ใช้จ่ายเกินตัว ต้องไม่ไปเอาหนี้สินเพิ่ม ต้องไปจ่ายหนี้สินเดิม และสุดท้ายก็คือมีเงินออมไว้ใช้ยามเกษียณ
เราพยายามบอกเราว่าไลฟ์สไตล์ของเราเองอะของการใช้ชีวิตเราไม่ได้กินเราไม่ได้เที่ยว เราก็มองภาพว่าถ้าเราไม่เก็บตอนนี้แล้วอนาคตเราเราจะมีเงินพอใช้ไหมหรือพ่อแม่เราเจ็บป่วยเราจะมีเงินสำหรับการรักษาหรือเงินฉุกเฉินไหมอย่างเงี้ยเราจะคิดมุมนี้ แต่พอเรามานั่งฟังโค้ชในเรื่องของการปลดล็อกข้อมูล ถ้าเป็นการฝากอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่ควรจะต้องเอาไปลงทุนต่อยอด เพื่อที่ให้เงินมันทำงานพร้อมกับเรา ในระหว่างนี้มันก็เป็นเรื่องของการพยายามเรียกวางรากฐานของตัวเอง
ในเรื่องของสุขภาพมีทางโรงพยาบาลที่เข้ามาดูพนักงานเขามีการโค้ชพนักงานรายบุคคล เมื่อพนักงานที่เข้าโครงการเห็นได้ชัดเลยว่าเขามีวินัยในการที่จะเดินตามกรอบที่ทางโครงการเกษียณสู้ต่อได้วางไว้
โครงการเกษียณสู้ต่อดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคนแนะนำในเรื่องที่เราอาจจะคิดไม่ถึงในการที่จะดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรง การเงินที่ออมไว้ก็จะเสียอาจจะไม่พอด้วยซ้ำแล้วก็คุณภาพชีวิตก็จะไม่ดี ใช้กระบวนการที่เป็นหลักวิชาการอะไรมากมายเลย ใช้ความเป็นเพื่อน เป็นพี่สร้างความคุ้นเคย การพูดมันก็จะง่ายขึ้น เป็นแต่เพียงว่าให้ใจไปเขาก็ให้ใจกับเรา และทั้งหมดที่ทำไปก็เพื่อสุขภาพเขา
ปีนี้ ห้าสิบสอง ค่ะ สุขภาพเรามันก็เริ่มเปลี่ยนอะมันก็ชักจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเห็นตัวเองแล้วรับสภาพตัวเองไม่ได้อะค่ะ พอดีจังหวะมีโครงการนี้มาแบบรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนอะปล่อยปละละเลยทำงานหาเงินอย่างเดียว แต่ทีนี้พอได้เงินมาเยอะก็ไม่ใช่ว่าสุขภาพเราจะดี จนในที่สุดพี่รัฐก็ต้องมีโรคประจำตัวเกิดขึ้น เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็เลยต้องมาดูแลตรงนั้นมากขึ้น ต้องมีระเบียบมีวินัยให้กับตัวเองมากขึ้น ถ้าปล่อยปละละเลยตรงนั้นชีวิตเราก็ไม่ยืนยาวค่ะ เลี้ยงลูกไม่โตค่ะ
ด้านอาชีพมันเป็นกรอบที่ทำให้พนักงานได้คิดว่านอกจากจะเกษียณแล้วถ้าจะหารายได้ คุณต้องมีกรอบและวิธีคิดอย่างไร แล้วก็เปลี่ยน mindset ตัวเองในการที่จะเตรียมตัวเกษียณต่อไปในอนาคต
พนักงานประจำประสบการณ์ด้านการทำอาชีพแทบจะไม่มีเลย เราเองเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นให้เขารู้ว่าเขาต้องทำอาชีพ เขาต้องคิดอะไร เริ่มจากอะไรแล้วทำอย่างไร จะเจอคน สาม รูปแบบสำหรับคนในวัยเกษียณคือ ในส่วนแรกเขาเตรียมพร้อมทุกอย่างเขาตัดหนี้สินเขาจะอยู่แบบสบายๆส่วนที่สองเขายังอยากทำอาชีพอยู่ เพื่อเลี้ยงชีพ แต่หนี้สินใกล้หมดหรือว่าหมดแล้วการอีกส่วนหนึ่งเราจำเป็นต้องพยายามทำให้เขามีอาชีพให้ได้คือ เมื่อเกษียณแล้วหนี้สินยังไม่หมด อาชีพไม่มีรายได้ไม่เกิดทำอย่างไรล่ะ อันนั้นคือปัญหาจริงๆ เพราะงั้นเนี่ยในสามเลเวลเนี้ยคือสิ่งที่สมาคมเพื่อส่งเสริมประกอบสัมมาชีพต้องทำให้เขาเกิดอาชีพให้ได้
จากการคุยกับทางโค้ชเหมือนโค้ชเขาก็จะมีมีการ motivate เราให้เรากล้าที่จะทำในสิ่งที่บางอย่างที่เราคิดว่าจะทำแต่เราไม่เคยทำแหม่มก็เลยลองทำขนมเป็นขนมสุขภาพ เริ่มจากกลุ่มเพื่อนแล้วก็ใช้สื่อโซเชียลในการขายขายได้เยอะมาก เราก็มานั่งคิดดูเอ๊ะทำไมขายได้แต่ไม่มีกำไรเลย เราก็เลยมาคิดว่าจริง ๆ แล้วต้นทุนมันอยู่ที่วัตถุดิบ เราก็เปลี่ยนแหล่งในการซื้อวัตถุดิบใหม่ ก็ทำให้เรามีกำไรต่อกล่องมากขึ้นคำนึงถึงในเรื่องของต้นทุนที่มันเกิดขึ้น ซึ่งพอมันมีต้นทุนเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราจะปรับตรงไหนเพื่อที่จะให้เราสามารถอยู่ได้ในการทำอาชีพที่เราจะเสริมขึ้นมาค่ะ
การโค้ชมันเป็นการให้เขาดึงศักยภาพตัวเขาเอง มันทำให้เขาได้เห็นมุมมองตัวเองว่าตัวเองก็มีศักยภาพนะ แต่ที่ผ่านมาทำไมไม่ได้คิดในเรื่องแบบนี้
โค้ชจะไม่ได้มีหน้าที่มาสอนหรือว่ามาบอก แต่โค้ชจะเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดคอยคุย แล้วก็กระตุ้นความคิดด้วยการใช้คำถาม แล้วเกิดการลงมือทำด้วยช่วงวัยที่ต้องทำงานดูแลครอบครัว หลายๆท่านอาจจะลืมความชอบ ลืม passion ลืมความฝันของตัวเองไป พอได้กลับไปรื้อฟื้นแล้วเขาได้เจอทำให้ตรงเนี้ยกลายเป็นความฝันใหม่ที่จะนำไปใช้ในช่วงเกษียณได้อะค่ะ
ก็เผอิญได้คุยกับโค้ชเอมมี่นะคะ คุยแล้วก็ชวนคิดถึงความฝันของเรา คุยเรื่องนี้ปุ๊บเขาก็ใช้คำถามที่ทำให้เราต้องแสดงศักยภาพของเรา เมื่อไหร่พี่จะเริ่มพี่จะเสร็จเมื่อไหร่พี่จะรู้เมื่อไหร่คือมีเรื่องของเงื่อนเวลามาบล็อกเราไว้ จากที่ไม่ได้เริ่มแล้วลองลงมือทำแล้วมันสำเร็จก็เป็นความภาคภูมิใจ เราทำได้ทั้งที่เราไม่มีอะไรเลยตั้งแต่แรกพี่ก็เลยเข้าใจว่าเมื่อสภาวะต่างๆมันเหมาะสม ปัจจัยต่างๆมันลงตัวความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้น
อยากแนะนำให้แต่ละบริษัทได้ทำโครงการนี้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องลงทุนอะไร และอย่างหนึ่งคือมันเป็นการดูแลคุณภาพชีวิตของบุคลากรเราเองผลักดันให้คุณภาพชีวิตของพนักงานมีความสุข แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพนำโครงการเกษียณสู้ต่อเอาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการบุคลากรทุกๆองค์กรครับ
โครงการเกษียณสู้ต่อเป็นโครงการต้นแบบที่จะทำให้เกิดการเตรียมความพร้อมทางด้านสุขภาพและเศรษฐกิจที่ทางสสสตั้งใจที่จะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องให้เกิดการเตรียมความพร้อมสำหรับพนักงานในสถานประกอบการ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านให้เข้าร่วมโครงการนี้ต่อไปในอนาคตค่ะ